Okay.
This is the guy you
It's done the years before.
I looked at something
리그 타이틀. 리그 타이틀.
คุณนะ ขอเถอะ ขอเถอะ นี่แหละที่เขาเรียกว่า Trophy Room หรือห้องเก็บถ้วยรางวัล อู้ ตกใจเหี้ยเลย อันนี้เป็นห้อง มิวนิก 1958 นะครับ
好长。
นี่ไง Trophy Room อันนี้เป็นเสื้อกองเชียร์แบบ hardcore ครับ แฟนพันธุ์แท้ โอ้โหนี่เป็นส่วนของรางวัลบัลลงดอร์ สามทหารเสือนะครับ United Trinity จอร์จเบส บ๊อบบี้ชาลตันแล้วก็เดนิสลอนี่ ให้ดูรางวัลบัลลงดอร์สมัยก่อนฮะลูกเล็กๆเหมือนลูกเปตอง นะครับ อันนี้เป็นของเดนิสลอ อันนี้เป็นของบ๊อบบี้ชาลตัน นะอันนี้ของเดนิสลอและ พอมาเป็นจอร์จเบสเนี่ย นะ คล้ายๆกับลูกนิมิตลูกจะใหญ่ขึ้นมาหน่อย นี่คือรางวัลบัลลงดอร์ที่อดีตสามทหารเสือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเคยได้รับนะครับ นี่เขาเป็น ห้องจัดแสดงใหม่นะครับเอารางวัลบัลลงดอร์มาให้ดู นี่มีให้ดูด้วย นะฟอร์มการเล่นของสามทหารเสือสมัยเก่า จุดนี้เป็น ห้องฉายหนัง <laughs> วันนี้พามาเยี่ยมชม พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์นะครับของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะ ผมก็มาที่นี่ หลายรอบแล้ว วันนี้ก็ได้โอกาส กลับมาอีกรอบหนึ่งนะก็เลยถือโอกาส อัดคลิปนะครับอัดคลิป ใน museum ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแม่งซะเลย พูดถึงสถานการณ์ล่าสุดของพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้นะครับสถานการณ์ล่าสุดเนี่ยตอนนี้ผ่านช่วงโค้งสุดท้ายเข้ามาได้สัก2ช่วงตัวแล้วนะครับมาถึงเกมที่30ของฤดูกาล เหลืออีกแค่8นัดเรื่องแชมป์เนี่ย ไม่ต้องเป็นกังวลกันแล้วจะวิตกอะไรกันอีกไม่ต้องกลัวนะครับ12แต้มเหลือแค่8นัด โอ้ยนะตอนเนี้ย ซุปเปอร์คอมพิวเตอร์หรือสำนักสถิติต่างๆเขาคำนวณออกมาล่าสุดวันก่อนผมอ่านข่าวอยู่นะฮะเขาให้โอกาสที่ลิเวอร์พูลจะเข้าป้ายนะครับพุ่งเข้าเส้นชัยเป็นอันดับหนึ่งเนี่ย สูงถึง 99% เลยทีเดียวเพราะฉะนั้น เรื่องของแชมป์เนี่ยคง ไม่จำเป็นต้องมาพูดคุยกันให้เสียเวลานะครับความสนุกที่เหลืออยู่ ของศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้เนี่ยมันอยู่ที่การ แย่งชิงอันดับ4กับอันดับที่5อย่าลืมนะครับฤดูกาลนี้พรีเมียร์ลีกน่าจะได้โควต้าเพิ่มนะครับในการไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเพิ่มขึ้นอีก1ที่นั่งเนื่องจากค่าสัมประสิทธิ์ของสโมสรจากอังกฤษใน ทั่วยุโรปนะครับทั้ง3รายการเนี่ยสูงมากเพราะฉะนั้นตอนนี้คะแนนนำโด่งก็ดูแล้วไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดนะครับฤดูกาลหน้า ทีมจากพรีเมียร์ลีกจะได้ไป5ทีมก็คืออันดับ1ถึง5ตอนนี้อันดับ1 2 3ผมมองว่าไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดลิเวอร์พูลอาร์เซนอลแล้วก็นอตติงแฮมฟอเรสต์จะได้กลับไป เซิงนะฮะกลับไปโลดแล่นอยู่ในถ้วยใหญ่ยุโรปอีกครั้งหนึ่งสำหรับทีมเจ้าป่าอดีตแชมป์ถ้วยใหญ่ยุโรปแชมป์ยูโรเปียนคัพเนี่ย2สมัยเลยทีเดียวนะครับ3อันดับแรกไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดส่วนอันดับที่4อันดับที่5ตอนนี้โอ้โห แต้มแม่งโคตรเบียดอ่ะอันดับที่ 5 อย่างแมนซิตี้นะครับห่างจากอันดับที่ 10 ของตารางอย่างบอร์นมัธเนี่ยตอนนี้แค่ 7 แต้มเหลือ8นัด 7 แต้มถือว่ายังพอมีโอกาส ที่จะพลิกผันกันได้นะครับยังพอมีโอกาสตอนนี้ เชลซีที่ 4 แมนซิตี้ที่ 5 นิวคาสเซิลที่ 6 แต่นิวคาสเซิลนะครับแข่งน้อยกว่าชาวบ้าน 1 นัดเพราะฉะนั้นถ้าพลพรรคสาริกาดง เก็บตกในเกมที่ตัวเองตกค้างได้ พวกเขาจะแซงทั้งแมนซิตี้แล้วก็เชลซี ขึ้นไปเกาะอันดับ 4 เห็นไหมฮะความมันของการ แย่งชิงอันดับ 4 อันดับ 5 เนี่ยยังเปิดกว้างมากนะครับอันดับ 5 อันดับ 6 อันดับ 6 นิวคาสเซิลนะครับลดหลั่นลงไปเนี่ยก็เป็น แอสตันวิลล่าไบรตันฟูแล่ม และก็บอร์นมัธอย่างที่ผมบอกแต้มยังเบียดกันมากตอนนี้เอาตรงๆนะครับมันยังมีโอกาสเป็นไปได้ นะยังมีโอกาสเป็นไปได้แมนซิตี้ก็มีโอกาสหลุดเชลซีก็ยังมีโอกาสหลุดเราอาจจะได้ทีมใหม่ๆ นะครับอย่างเช่นโอ้โหไม่อยากพูดเลยนะอย่างเช่นฟูแล่มหรือบอร์นมัธก็เป็นไปได้นะครับแต่ ทีมที่มีภาษีดีมากตอนนี้คือนิวคาสเซิลซึ่งกำลังฮึกเหิมกำลังคึกคะนองกำลังมั่นใจหลังจากที่คว้าแชมป์ ลีกคัพมาได้สำเร็จนะครับนั่นคือเรื่องของการแย่งชิงอันดับ 4 อันดับ 5 ที่ ค่อนข้างจะเจ้มจนมากในซีซั่นนี้นะ ส่วนการลุ้น หนีตกชั้น ก็ไม่น่าสนุกแล้วครับ3ทีม จองลงจำปาเอาไว้เรียบร้อยก็คืออิปสวิชทาวน์ นะครับเลสเตอร์ซิตี้แล้วก็เซาท์แฮมป์ตัน ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดแล้วก็ ถามว่ามันจะมีทีมใดทีมหนึ่ง นะฮะกระโดดถีบตัว นะฮะสร้างปาฏิหาริย์ได้ไหมก็ขอบอกนะฮะตอนนี้อันดับ17คือวูฟ ห่างจากอันดับ18อย่าง อิปสวิชทาวน์เนี่ย9แต้มโอ้โห มันเยอะนะมันเยอะเกินไปแม้ว่าในทางตัวเลขในตามหลักคณิตศาสตร์เนี่ย มันยังมีโอกาสเป็นไปได้ก็ตามแต่ดูแล้วนะครับ ก็น่าจะเป็น3ทีมนี้แหละที่ จะ ตกลงไปเล่นในศึกแชมเปี้ยนชิพฤดูกาลหน้า ส่วนดาวซันโวนะฮะแล้วก็นักเตะยอดเยี่ยมก็ เขาจองไว้แล้วเรียบร้อยเช่นกันนะครับพี่โม นะโมซาร่า น่าจะได้ผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลนี้ เฮ้ย แม่งมาแฟน มันมาแฟน นี่กูพูดถึงไหนแล้วเนี่ยลืมเลย พูดถึงไหนแล้วเนี่ยลืมเลย โอ้ แม่งลืมเลยพูดถึงตรงไหนวะ โอ้ อ่ะพูดถึงดาวซันโวนะครับโมซาร่าก็ไม่น่าจะพลาดอีกเช่นกันเพราะว่า คู่ ขับเคี่ยวนะฮะที่กำลัง มีลุ้นอยู่กับโมซาร่านี่ก็คือเออร์ลิงฮาลันด์หัวหอกของแมนเชสเตอร์ซิตี้ตอนนี้ ถูกอาการบาดเจ็บลักพาตัวไปก็ดูทรงแล้วยาวแน่ๆนะครับที่ตามมานะฮะโมซาร่ากระทุ้งไปแล้ว27ดอกนะครับที่ตามมาอีกคนหนึ่งก็คืออเล็กซานเดอร์อีซักนะครับตามมาห่างๆ7ประตูก็ดูแล้ว7ประตู ก็ พอสมควรนะพอสมควรคือเอาง่ายๆถ้าอีซักอยากจะได้ดาวซันโวก็ต้อง ยิงอ่ะยิงนัดละลูก2ลูกต้องยิงทุกนัดในขณะที่โมซาร่าช่วงหลังก็ดูจาก นะครับ drop ลงไปพอสมควรประมาณว่าแบบลอยตัวแล้วนะทั้งลิเวอร์พูลทั้งโมซาร่าก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร <laughs> นะส่วน แมนยูของผมก็ตอนนี้อยู่อันดับ13เขาแซวกันว่าไงไหมเขาแซวบอกโอ้ย แมนยูนี่เป็นแชมป์ลีกสูงสุดที่ใช้ชื่อว่าพรีเมียร์ลีกเนี่ย13สมัย แต่ตอนนี้ตัวเองอยู่นะตัวเองดันอยู่อันดับ13ซะอย่างนั้น <laughs> ก็เอา นะก็อย่างที่ผมบอกแหละฤดูกาลนี้ก็ทำใจนะทำใจแล้วก็ปลงๆไปก็ถือว่า เล่นให้มันจบๆฤดูกาลไปแล้วก็ไปเน้นในถ้วย ยูโรปาลีกเอาแล้วกันซึ่งมันก็ยังเป็นเรื่องยากอยู่ดีนะครับคือตอนนี้ โอกาสที่แมนยูจะเป็นแชมป์ยูโรปาลีกก็ไม่ใช่เต็งหนึ่งแล้วนะครับนะไม่ใช่เต็งหนึ่งแล้วเต็งหนึ่งคือ แอตเลติกบินเบานะครับ นะก็ มองโลกในแง่ดีแล้วกันนะฮะเห็นแมนยู เฮี้ยๆแบบเนี้ยนะครับผลต่างประตูได้เสียติด-4คิดเอา นะติด-4แต่อันดับก็ยังสูงกว่า ท็อตแนมฮอสเปอร์ที่ผลต่างประตูได้เสียบวก11ตอนนี้ผมอยู่ที่ห้อง Treble Champ นะครับ Treble Champ เมื่อปี 1999 เนี่ยนะครับเขาก็ ทำการแสดงนะครับเป็น Exhibition เป็นนิทรรศการเขาเอาของนะครับของสำคัญสำคัญจากปี 99 มาโชว์ให้ดู เห็นไหมครับอันนี้ก็เป็นสูจิบัตรนัดชิงชนะเลิศที่คัมป์นู นะครับแล้วก็เสื้อที่ใช้ลงเล่นในนัดชิงชนะเลิศกับบาเยิร์นมิวนิกนะอะไรประมาณนั้น ส่วนข้างหลังนี่ก็เป็นไฮไลท์ เกมนัดชิงนะครับตรงข้างๆเนี่ยนะฮะก็จะเป็นแบบรอบก่อนหน้านี้รอบ8ทีมสุดท้ายรอบรองชนะเลิศนะครับแล้วก็มาจบที่ รอบชิงชนะเลิศ นะถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเป็น triple แชมป์อ่ะนี่ไง ข้างหลังนี้ก็เป็น นี่ treble แชมป์เลยนะครับ หลายคนเคยมา หลายคนไม่เคยมาก็ให้ดูกัน นี่นี่ดูนี่ดูนี่ ดูนี่ดูนี่นะฮะเรารำลึกความหลังเราขุดอดีตกันไปก่อน นี่ครับ จังหวะตีเสมอของเท็ดดี้เชอริงแฮม <laughs> เฮ้เสมอแล้วเสมอแล้ว เดี๋ยวมาดูประตูชัยของโซชากันครับ ผ่านมานานแล้วนะ ปี 99 ปีนี้ 2025 ดูครับมงเช็ดแล้วเป็นโอเลกุนาโซชาครับ ยิงประตูชัยให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดช่วงนี้เราก็ต้องมีความสุขกับอดีตของเราแบบนี้แหละนะครับ พามาดูนะ ประวัติศาสตร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วนี่ครับ triple แชมป์ของแมนยูในปี 1999 ก็มาอยู่ที่นี่ด้วย